งวด 16 กุมภาพันธ์ 64 628 395 307 หวยคู่รวยคู่เด่น 16 กุมภาพันธ์ 64 แนวทางหวยรัฐบาลนะคะ เด่น 5 8 6 แนวทางเลขท้าย 3 ตัวได้แก่ 5 8 6 5 6 8 8 6 5 8 5 6 6 5 8 6 8 5 8 6 1 8 1 6 6 1 8 6 8 1 1 6 8 1 8 6 6 4 6 6 6 4 4 6 6 4 3 7 4 7 3 3 4 7 3 7 4 7 4 3 7 3 4 แนวทางเลขท้าย 2 ตัวนะคะ 51 56 58 81 83 84 62 64 69 41 42 47 4 6 9 2 8 8 3 2 5 9 2 4 4 8 8 2 6 1 0 3 2 ตัวบน 41 42 43 44 45 46 บน 65 67 69 57 วิ่ง 5 ล่าง 84 94 93 90 วิ่ง 9 พิกัดล่างร้อยล้าน 50 51 84 85 86 วิ่งล่างรวย 5 8 นกตาทิพย์ 31 34 35 37 ขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกท่านค่ะ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ ขอให้ร่ำรวยถูกหวยกันทุกงวดค่ะ